รูปแบบการเลี้ยงไก่ดำภูพาน หนึ่ง การเลี้ยงแบบปล่อย เป็นวิธีที่นิยมเลี้ยงกันมากตามชนบท ซึ่งผู้เลี้ยงจะสร้างเล้าขนาดเล็กไว้ให้ไก่ได้หลับนอนเฉพาะกลางคืน และปล่อยไก่ออกหากินอย่างอิสระในตอนเช้า โดยเกษตรกรอาจให้ข้าวเปลือก ปลายข้าวหรือเมล็ดธัญพืชต่างๆ ช่วยให้ไก่เจริญเติบโตได้ดีขึ้น การเลี้ยงแบบปล่อยนี้จะช่วยให้ไก่ได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพแข็งแรง สอง การเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อย เป็นการเลี้ยงโดยการสร้างเล้าไก่ให้มีขนาดกว้างขึ้น มีรั้วล้อมกั้นกันไม่ให้ไก่ออกไปหากินไกลๆ จัดหาน้ำและรางอาหารไว้ให้ไก่ สาม การเลี้ยงแบบขังเล้า โดยเกษตรกรต้องสร้างเล้าไก่ที่สามารถกันแดด กันลมและฝนได้ ภายในเล้าควรสร้างคอนให้ไก่นอน สูงไม่เกิน หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร มีรังไข่วางเป็นจุดตามมุมหรือฝาเล้า พร้อมจัดหาอาหารและน้ำให้ไก่ได้กินตลอดเวลา การเลี้ยงแบบขังเล้า สามารถป้องกันโรคระบาดได้ดี